ผมเป็นโรคซึมเศร้า ผมอกหักมา วันนี้ผมจะมาดีดเพลงเพื่อคลายปัญหาของผมครับ
และผม
ผม MC ผ่านฟ้า Channel ครับผม ฝากกดติดตาม
และ
และกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ อีกคนหนึ่งแขกรับเชิญผมครับ Head Gaming Fiber หัวร้อนครับผม มันเป็นนักเลงคีย์บอร์ด skill เปล่านะครับ มันกากมากเล่นเกมแล้วก็กากไปหมด และแม่ง skill เปล่าจริงๆ ผม ติดขี้คนหนึ่ง ผมดีดอะคูเลเล่ไม่เป็น ผมจะมาดีดมั่วให้เป็นจังหวะ อ่ะ1 2 3 4มาทำไมล่ะบังหำเอ้ย เอา
เอาไปพ่องดีไง เชี่ยตังร่วง
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปกดอันนี้ดิ
เพลงจบแล้วค่ะ
ผมบอกเลยว่าผมดีดมั่วครับ มารวมกัน เอ้ยเอ้ยยาพัว โย
อัลบั้มใหม่นะครับเชิญลองฟังให้ดีครับ
เมื่อวานเอ้ย เมื่อวานไม่ได้อยู่บ้านทั้งเธอ จนเดือดเดินเมื่อลาขึ้นมาต้องคมเขิน น้ำตาไหลเจ้าของเครื่องใช้แม่งยกไป
มาเด็กกว่าอัลบั้มมั่ง
เอาหมดเลยจึงเดินวนละวนเวียนสับสนไม่รู้จะไปทางไหนเลยเดินไปข้างบน
เฮ้ย
ทีนี้เลยจ้ะ
เดินไปข้างบนเลยเหรอ
ขอมั่งพี่อาร์ม
แล้วกูก็เริ่มทอน
จะดับควยเลยอะ
โย วันนี้ผมมี
เล่นมั่งไง
เอ้ยพี่ทำคลิปเพลงเธอ
ขอเล่นมั่งไง
วันนี้ผมมีนิทานที่จะเล่านิทานให้เธอฟังนิทานเรื่องทอทหารอดทนเข้าเดือนเข้าหน้าเป็นก็ประจับจากไม่แสนไม่เคยคิดฆ่าคน
มา
ในขณะนั้นผู้ก่อการร้ายซุ่มโจมตีเสียงปืนดังสนั่นตอนเวลาที่พี่ผมยืนเสียงระเบิดทั่วเอิงไปถึงกระป่าพร้อมเสียงกระสุนปืนทะลุตัวจ่าเขารีบยกปืนกองข้างการประทับบ่าในขณะที่ยิงสวนไปเขาคิดนะว่าค่ำคืนนี้คือคืนสุดท้ายของชีวิตเขาจะยืนหยัดเพื่อเสียสละเพื่อประโยชน์อันวันนี้เขาจะตายเพื่อคนในชาติได้หลับสบายเขาจะยืนหยัดปกป้องแผ่นดินไม่ใช่ปลาแม้แผ่นดินที่ลาฟางโลกเป็นไฟประเทศไทยจะเอ๋ยมีคนฝากเพลงนี้มาให้หลับ
เชี่ย เฮ้ย